สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจสาขา สาม โคกปทุมนะคะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกมากกว่า ร้อย คันเลยนะคะ เรามีรถตั้งแต่ปี เอ่อ ศูนย์หก จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะคะ มีทั้งแต่งแล้วก็ไม่แต่งนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุม ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้ใหม่ๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ คันที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาชมเครื่อง สองจุดห้า ดูบ้างนะคะ ว่าเขามีความสวยงามแค่ไหน ดูด้านนอกนะคะ ไฟใหม่มาก นะคะ เราเปลี่ยนไฟให้ใหม่หมดแล้วนะคะ กระจังหน้าใหม่ แปลงหน้าให้เรียบร้อยค่ะ สวยงามมากนะคะ กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวพาดูชมด้านใน คันนี้ก็เป็นคันที่แต่งแล้วนะคะ ดูด้านหน้าเบาะหนังสีครีม ตัดกับน้ำตาลเข้มลายผ้าไหม ด้านหน้าเป็นแผงควบคุมระบบไฟ ถึงจะเป็นปีต่ำนะคะ แต่เราก็จัดเต็มเช่นกัน เป็นแอร์ แผงควบคุม ระบบแอร์ไมโครบัส แล้วก็มีหิ้งวางของด้านหน้า เครื่องเล่นนะคะ ก็เป็นจอ Android เจ็ดนิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีคอนโซล คอนโซลตัวนี้ก็เป็นคอนโซลแบบไม่มีไฟธรรมดา แต่ว่าสามารถนั่งได้นะคะ ทั้งสองข้างนั่งได้ มีที่วางแก้วเก็บของ พื้น ปูใหม่ทั้งคัน ภายในหุ้มหนัง ภายในหุ้มหนังทั้งคัน คันนี้จะลงเป็นเบาะ วี ไอ พี สี่แถว สิบสอง ที่นั่งด้านหลังนะคะ เพื่อเอ่อคันนี้จะเน้นในการใช้พื้นที่มากกว่านะคะ เผื่อใช้ในการรับจ้างต้องการปริมาณในการบรรทุก ผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเบาะนะคะ ลงเป็นสี่แถว สิบสอง ที่นั่ง ส่วนหลังคานะคะ เป็นหลังคา วี ไอ พี ใหม่ทั้งคัน อันนี้จะเป็นลายอ่างนะคะ ตรงกลางก็เป็นอะคริลิกนะคะ ล้อมรอบด้วยไฟ ราวนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันค่ะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมเรียบร้อยนะคะ เครื่องเสียงก็จัดเต็มเหมือนทุกคันค่ะ ถึงจะเป็นปีต่ำหน่อยแต่ว่าเราก็จัดให้ครบทุกอย่างนะคะผ้าม่านรอบคันค่ะ อ่าเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะคะ คันนี้เราก็ใส่สเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะคะ เป็นสเกิร์ตแบบเรียบ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบสเกิร์ตแบบอันใหญ่ๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นสเกิร์ตเรียบรอบคัน ด้านหลังก็ลงเป็นตู้ซับดอกสิบนิ้ว เป็นตู้ซับอะคริลิกนะคะ เบาะหลังนี่สามารถพับเก็บได้เพื่อวางของและสัมภาระนะคะหรือจะถ้าไม่มีของเราก็ใช้เป็นพื้นที่ในการโดยสารได้ นะคะ ไฟด้านหลัง คันนี้ก็แต่ง ไม่เยอะแต่ว่า เน้นความสวยงามเรียบหรูนะคะ คันนี้ก็เป็น แอร์ Microbus นะคะ แต่เป็น แอร์ Microbus ที่เราเอาไว้ที่เดิม ให้ความเย็นทั่วถึงเหมือนกับแอร์หลังเช่นกันค่ะ ความเย็นไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยนะคะ เราให้ชมโดยรอบค่ะ สวยงามนะคะ คันนี้เสร็จพร้อมใช้แล้วนะคะ พร้อมขายเช่นกันค่ะ ใครที่อยากได้รถราคาไม่แรงมาก คันนี้ไม่ถึงเจ็ดแสนนะคะ หกแสนปลายๆนะคะ หกแสนปลายๆเท่านั้น อ่า เราให้ดูการใช้งาน การใช้งานอยู่ที่สองแสนแปดค่ะ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานปกตินะคะ เครื่องดีทุกอย่างดีหมดนะคะ เราเช็คระบบทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าออก รถจากเราไปเนี่ยสามารถใช้งานได้ทันทีนะคะ ข้อมูลรถเราก็จะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้นะคะ คันนี้ถ้าอยาก ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูจาก คลิปนี้นะคะ ถ้าอยากได้เป็นของแถม เป็นทีวีหรือว่า หุ้มแผงข้างประตูนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ขอให้ดูจากคลิปอันนี้ของตีนะคะ แล้วก็มาติดต่อตีได้นะคะ เดี๋ยวตีมีของแถมพิเศษให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูจากคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ